ผมว่าชีวิตแม่งก็เหมือนกับการกินเหล้าแหละ แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราส่างได้
ขอสายสิบอสครับ
เฮียอู๊ดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้างวะ
เป็นมะเร็งอะเหมือนพ่อกูเลย <laughs> มรดกไป กูก็มีสิ่งที่กูอยากทำก่อนตาย
มึงอยากทำอะไรเนี่ย ไปโดดร่ม ปีนผา บันจี้จัมป์ไหมมึงยังไม่เคยนี่
กูอยากไปเจอแฟนเก่า มึงห้ามบอกว่ากูป่วยนะเว้ยกูไม่อยากให้มันรู้
โอ้ย มันคงไม่รู้หรอก
ที่กูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขา
คืออะไรวะ ความสัมพันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ย วันหนึ่งมึงก็จะเมาเป็นหมาเว้ย
เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดก Alice Dance Nuna's Tears After the Rain
มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้านะเผลอๆเหล้าที่นี่แม่งไม่พอด้วย
กูขอให้มึงแดกแก้วที่ สำคัญที่สุดของมึงอะ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง
เรารักเธอจะตายห่าอยู่แล้วอะ
รักเราเหรอ รักเราแล้วทำอย่างนี้กับเราทำไมวะ มึงกลับไปหาแฟนเก่า มึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีก มึงกลับไปทำร้ายเขาอีก
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
พี่ขอโทษ
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี
One for the road แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านเว้ย